สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงรอมชนวัชรเกษมศิลป์เลขที่ 29ม3/8ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอภิชยาวิริยานนท์ม3/8เลขที่36ค่ะ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี 5 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการวาดรูปจากตัวเลข เชิญรับชมและรับฟังได้ตอนนี้เลยค่ะ
เราจะมาเริ่มวาดภาพกันเลยนะคะ เลขแรกเลขที่1ค่ะ เขียนเลข1ออกมานะคะ แล้ววาดต่อเส้นให้เป็นฐานของเรือค่ะ และต่อตรงหัวเลข1ให้เป็นใบเรือค่ะ อันนี้เลขแรกค่ะ เลขที่2พลิกหน้าค่ะ วาดต่อออกมาเป็นรูปปลา เลขที่3ค่ะ วาดจุดตรงกลาง และต่อเป็นรูปดอกไม้ค่ะ และต่อเติม เลขที่4ค่ะ วาดเติมขึ้นไปเป็นแท่งดินสอค่ะ เลขที่5ค่ะ วาดต่อให้เป็นรูปแอปเปิลค่ะ รูปที่6นะคะ วาดส่วนหัวของเลข6ให้เป็นหน้าเด็กค่ะ และวาดส่วนหางให้เป็นหมวก และต่อเติมให้เป็นตัวเด็กค่ะ รูปที่7ต่อเติมตรงหัวเลข7ให้เป็นรูปวงกลมค่ะ และต่อออกมาให้เป็นรูปแก้ว รูปที่8ค่ะ ตั้งเลข8เป็นแนวนอน แล้ววาดเป็นขาแว่นค่ะ วาดจมูกออกมาให้เป็นแว่นตัวตลกค่ะ เลข9ค่ะ วาดตรงหางเลข9ออกมาให้เป็นรูปวงรีค่ะ และขีดเส้นตรงกลาง วาดเป็น หน้าค่ะ เลข10ค่ะ กลับแนวนอนค่ะ วาดเป็นรูปหมวก อันนี้เป็นผู้หญิงหัวฟูใส่หมวกค่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ